เงินเงินทองทองกับช่อง Mom Mallika สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 พบกับการรายงานราคาทองคำประจำวัน ย้อนราคาทองคำของเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ใช้ราคาเดียวกับวันเสาร์ ซึ่งมีการประกาศครั้งเดียวเมื่อเวลา 9 นาฬิกา 18 นาที ราคาไม่เพิ่มไม่ลดเมื่อเทียบกับราคาการประกาศซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันศุกร์ ที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 4 รอบรวมลดลงเล็กน้อย ส่วนราคาทองคำสปอตเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลังสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่า และความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาวะถดถอย กระตุ้นการเข้าซื้อด้านทองในประเทศ ราคาประกาศครั้งเดียวในวันเสาร์ราคาซื้อขายไม่ขยับจากวันศุกร์ส่วนสัปดาห์นี้ ราคาทรงตัวต่อเนื่องติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ ราคาทองคำประกาศจากสมาคมครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 24 นาทีของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ทองคำภายในประเทศ 96.5% ทองคำแท่ง รับซื้อ 30,650 บาท ขายออก 30,750 บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ 30,092 บาท 60 สตางค์ ขายออก 31,250 บาท ราคามีความเคลื่อนไหวอยู่ที่ 50 บาท และขึ้นไปจากการประกาศครั้งสุดท้ายของวันอาทิตย์ 50 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำครึ่งสลึง 3,844 บาท ราคาทองคำ1สลึง 7,688 บาท ราคาทองคำ2สลึง 15,375 บาท ทุกรายการมีค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทค่ะ Gold Spot 1,835.61 เงินดอลลาร์ 104.121 ต่อ 1 ออนซ์ เงินบาท 35.438 ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำสปอตของเมื่อวานปิดดิ่งลงที่ 28.28 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ระหว่างวันราคาทองคำพยายามดีดขึ้น แต่ไม่สามารถทะลุผ่านระดับสูงสุดของวันก่อนหน้า พร้อมกับเกิดสัญญาณที่สะท้อนว่าแรงซื้อชะลอตัวลง จนกระทั่งราคาทองคำหลุดแนวรับที่ระยะสั้น รวมถึงได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐที่เปิดตลาดในแดนบวก ซึ่งกระตุ้นแรงขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ ราคาทองคำปรับตัวลงต่อหลังจากประชุมธนาคารกลางสหรัฐประจำเดือนมกราคม แม้ว่าเซติมัมหลังจากการประชุมจะสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาด คือเฟดมีการคงที่ดอกเบี้ยที่ 0.00 ถึง 0.25% ตามคาด เดินหน้า taper QE ในวงเงิน 30,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน ส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ และระบุว่าการลดขนาดของงบดุลจะเกิดขึ้นหลังจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เริ่มต้นขึ้น แต่ไม่ได้ระบุเวลาและกำหนดที่ชัดเจนว่าเฟดจะเริ่มลดงบดุลเมื่อใด หลังจากถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด หลังจากนั้นมีการส่งสัญญาณในเชิง hawkish มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้อย่างชัดเจน ทั้งการแสดงความวิตกกังวลสถานการณ์เงินเฟ้ออาจจะรุนแรงขึ้นเล็กน้อย จนทำให้เฟดต้องปรับนโยบายการเงินเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ หากสถานการณ์ย่ำแย่ลง แม้กระทั่งระบุว่ามีช่องว่างพอที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงาน และเฟดไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทุกการประชุม ปัจจัยดังกล่าว หนุนดัชนีดอลลาร์ให้แข็งค่า แตะระดับสูงสุดในรอบ 5 สัปดาห์ พร้อมหนุนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้เพิ่มขึ้นสู่ระดับ 1.880% จนกดดันให้ราคาทองคำดำดิ่งลง แตะระดับต่ำสุดบริเวณ 1,815.24 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ด้านกองทุน SPDR ถือครองทองคำเพิ่มขึ้นบวก 1.16 ตัน สำหรับวันนี้ ปฏิทินเศรษฐกิจให้ติดตามการเปิดเผยปริมาณการสั่งซื้อแรกของ GDP ไตรมาส 4/2021 ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขาย คำแนะนำเปิดสถานะซื้อที่บริเวณ 1,809 ถึง 1,805 จุดทำกำไรขายเพื่อทำกำไรที่บริเวณ 1,829 ถึง 1,834 ตัดขาดทุน สถานะซื้อหากหลุด 1,805 ขอบคุณข้อมูลการรายงานจากสมาคมค้าทองคำ LYG ฮั่วเซ่งเฮง อินเตอร์โก แม่ทองสุข แม่ทองใบ และห้างทองเยาวราชค่ะ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในการลงทุน สวัสดีค่ะ